สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกตพัฒน์ดำรงวาจาสัตย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อน้อง putter อายุแปดขวบนะครับ อยู่ชั้นป สามทับสามวันนี้ ผมจะมา ถ่ายคลิป putter ซาอีกรอบหนึ่งนะครับ กอล์ฟทำอะไร เดี๋ยววันนี้
ไม่ทำงานเหรอเที่ยว
นึกว่าคุ้นๆใช่ไหมครับไม้นี้
โทรถามเด็กแล้ว
มันเป็นไม้ตีกอล์ฟครับ
โอ้โห
<laughs>
เป็นบอสที่ดีจริงๆเลย
รู้อยู่นะครับ เด็กชายคนนี้ชื่อว่ากอล์ฟและนี่คือไม้ตีกอล์ฟ ไม่ใช่ไม่ได้เอามาตีก้นกอล์ฟนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตีกอล์ฟของจริงเลยนะครับ แต่ผมก็ยอมรับอยู่เหมือนกันว่า ผมก็ตีไม่ค่อยโดนเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มหาลูกกันก่อนแล้วค่อยตีนะคะ ใช้ลูกนี้นะครับ ต่อไป ก็ต้องตีนะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจครับรอบนี้จะตีได้ไหม
อ่าเดี๋ยวมาถ่ายฝั่งนี้ อืม
โอ้ยอยากตีอ่ะก๊อฟระวังนะ
ทีละคนทีละคน
ลบเขาจะตีมั่ง ไม่โดนอีกแล้วครับ ก๊อฟยา
ก๊อฟให้เฮียตีตลูกเออ
เขาจะตี
เดี๋ยวโดนหัว
ไม้ใหญ่นะเนี่ย ตีไม่โดนอีก ไม้เล็กตีโดนแต่ไม้ใหญ่เชื่อผมครับสิบนาทีลูกนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ
สิบนาทีผ่านไป
จะยิงด้วยล่ะ
ไม่เอา เดือนแล้ว
จนกว่าจะได้
ไม่เอา
ลูกนี้ ก๊อฟระวังนะ
ระวัง เออ ไปแล้ว
ไม่เอาพี่กิ้งยิง
เรียบร้อยครับ ต่อไป
ต้องยิงตรงนู้นหรือยิง
พักสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ตีมานานแล้วแต่ผมก็เพิ่งมาทำคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวขอพักก่อนมั่งนะครับ